ค่ะชาวบ้านในจังหวัดอุตรดิตถ์เขารวมตัวกันเรียกร้องให้เจ้าอาวาสวัดใหม่เจริญธรรมนะคะออกมาชี้แจงเรื่องของเงินวัดค่ะพร้อมกับมีการตั้งข้อสังเกตด้วยว่าใช้รถยนต์7ที่นั่งราคากว่า1ล้านบาทแถมยังติดป้ายทะเบียนประมูลด้วยแล้วก็มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมค่ะ ชาวบ้านป่าขนุนหมู่ที่3ตำบลคุ้งตะเภาอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ค่ะเขาไปรวมตัวกันที่ศาลาการประเรียนวัดใหม่เจริญธรรมเพื่อที่จะเรียกร้องให้พระครูสุจิตพัฒนาพิธานเจ้าอาวาสวัดใหม่เจริญธรรมและก็เจ้าคณะตำบลคุ้งตะเภาไปชี้แจงเรื่องของเงินวัดค่ะ ในที่ประชุมเนี่ยชาวบ้านเขามีการตั้งข้อสังเกตนะคะถึงการครอบครองรถยนต์7ที่นั่งราคากว่า1ล้านบาท ติดแผ่นป้ายทะเบียนประมูลรวมถึงมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมเช่นการปาขวดน้ำในที่ประชุมและยังมีการตรวจสอบพบค่าไฟของวัดที่สูงเกินความจำเป็นเฉลี่ยเดือนละกว่า 10,000 บาทด้วยค่ะ
เรื่องเงินเป็นยังไงอะคะ
คือเรื่องเงินนะครับ ไม่กรรมการวัดเนี่ยเขาตั้งมาเอง นะครับการบริหารงานเนี่ยเขาพูดเองเออเองหมดเงินทุกอย่างเนี่ยเขาสามารถสั่งได้เลยเอามาใช้จ่ายอะไรก็ได้การก่อสร้างต่างๆเนี่ยมันอยู่ที่เขาคนเดียวอยู่ที่เจ้าวาดคนเดียวโดยคณะกรรมการและชาวบ้านเนี่ยไม่มีส่วนรู้เห็นนะครับ
ส่วนเรื่องของรถนะคะเจ้าอาวาสวัดใหม่เจริญธรรมชี้แจงว่ารถยนต์7ที่นั่งซื้อมาด้วยเงินส่วนตัวโดยผ่อนส่งเดือนละ 12,000 บาทระยะเวลา7ปีและก็ผ่อนครบแล้วด้วยยืนยันว่าเงินวัดมีกรรมการวัดเป็นผู้ดูแลค่ะ
สอนศีลธรรมในโรงเรียนเราเคยเป็นพระอุชาด้วย ปีก็ตั้งแสนกว่าบาท ปีใดอ่ะ แล้วกิจนิมนต์กันกิจนิมนต์นี่จากวันอาจารย์บนพระผู้ใหญ่นี่ไม่ใช่ได้100 เดียว200เหมือนกับ พระลูกวัด
แสดงว่าเงินในส่วนของวัดเนี่ยก็คือมีกรรมการวัดในการเบิกจ่าย
มีกรรมการวัดดูแลอยู่แล้วฉันก็วัดเงินก็ไม่ได้อยู่กับฉัน <laughs> บัญชีก็ไม่ได้อยู่กับฉันนะ
ตัวแทนชาวบ้านเขาบอกด้วยนะคะว่าก่อนหน้านี้ทำหนังสือร้องเรียนไปยังสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดอุตรดิตถ์ให้มีการตรวจสอบพฤติกรรมรวมเนี่ย23 เรื่องแต่ไม่พบว่ามีการลงพื้นที่เพื่อรับฟังปัญหามีเพียงการชี้แจงเป็นหนังสือมายังผู้ใหญ่บ้านเท่านั้นชาวบ้านเขาจึงทำหนังสือไปยังเจ้าคณะอำเภอเมืองเจ้าคณะจังหวัดอุตรดิตถ์และก็นายอำเภอเมืองค่ะรวมไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ด้วยรวมถึงสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเพื่อขอคำตอบภายใน7วันนี้ค่ะ
คือขยายที่มาของเงินที่เจ้าอาวาสบอกว่าได้เนี่ยครับท่านบอกว่าไม่ต่ำกว่าออมนะครับไม่ต่ำกว่าปีละ 100,000 บาทเนี่ยท่านบอกว่าท่านเป็นทั้งเจ้าวาดเจ้าคณะตำบลเป็นพระอุปัชฌาย์พระนักเทศน์นะครับแล้วก็เป็นพระที่สอนหนังสือด้วยรวมถึงรับกิจนิมนต์ต่างๆก็เลยทำให้ท่านมีเงินออมเนี่ยไม่ต่ำกว่า 100,000 บาทต่อปีก็ยืนยันว่าเงินที่ไปใช้ซื้อรถเนี่ยไม่ใช่เงินของวัดแต่อย่างใดส่วนเงินของวัดเนี่ยเวลาเบิกจ่ายท่านก็ให้ข้อมูลว่าจะต้องมีกรรมการวัด3ใน5คนเนี่ยมีการเซ็นหรือว่ามีการเซ็นเบิกออกมาก็ยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องของเงินวัดนั่นเองนะครับ